สวัสดีครับ วันนี้เรามาใส่โค้ดวิทยุ Honda Jazz ปี สองพันเก้า นะครับ ขั้นแรกเราก็ไปถอดขั้วแบตออกให้เรียบร้อยครับผม ทั้งสองขั้วเลยเพื่อให้มันรีเซ็ตข้อมูลนะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นรอสัก ห้า นาทีเราก็มาใส่ขั้วแบตเข้าไปเหมือนเดิม เราก็เอากุญแจมาบิดกุญแจให้ไฟโชว์ขึ้นนะครับ ไฟโชว์ขึ้นที่หน้าจอของวิทยุก็จะบอกว่าใส่โค้ดใส่โค้ดเราก็คือโค้ดไปเอาอยู่ที่ในเก๊ะนะครับ จริงๆมันก็อยู่ในคู่มือแต่คู่มือมันหายไปแล้วนานนี้ไม่มีคู่มือเราก็ไปอันนี้อยู่ในเก๊ะอยู่ทางฝั่งขวามืออยู่ตรงมุมนะครับ มันเป็นเลขห้าตัวผมก็จดไว้ แล้วก็เอามากดตามเลขไปเลยครับ เลขห้าตัวก็กดตามเลขไปเลยในช่องวิทยุกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะตืดๆครับ แล้วแต่ของ Honda นี้มันจะเป็นกดเลข เลขไหนก็กดเลขนั้นเลย แต่ว่าเห็นมีข้อมูลถ้าเป็นรถพวก Ford พวกอะไรนะมันจะเป็นแบบว่ากดกดเลขหนึ่งไล่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าสมมุติว่าเป็นเลขหกเราก็กดหกครั้งอะไรประมาณนี้อันนั้นอันนั้นเราไม่ได้อันนี้พูดเผื่อไว้ครับ แต่ว่าเป็นของ Honda นี่มันตรงเลขเลยครับ เลขหกก็กดไปที่ปุ่มหกอย่างเงี้ยครับอืมเออแล้วอันนี้พูดเผื่อไว้ให้คนรู้ <laughs> แล้วก็พอเสร็จแล้วมันก็ตืดๆมันก็จะทำงานปกตินะครับผม พอทำงานปกติเราก็ตั้งนาฬิกาอะไรให้เรียบร้อย ถ้าไปศูนย์นะมีแน่นอนครับขั้นต่ำห้าร้อยหาโค้ดวิทยุนี่ห้าร้อยขั้นต่ำครับ แล้วก็ต้องมีโน่นนี่นั่นค่า ก็ต้องมีพันกว่าบาทแน่นอนครับ ถ้าไปศูนย์ อันนี้เราสามารถที่จะ ดี ไอ วาย ได้เราก็ทำมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับผม เพราะบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่เราเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆได้รู้บางครั้งมันไม่ต้องเสียเงินก็ได้ เราก็สามารถที่จะแก้ไขเรื่องที่บางอย่างมันมันสามารถที่แบบไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้อะไรประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็คือโค้ดมันก็อยู่ตรงที่เกะแล้วครับ ต้องเปิดหาดูว่ามันมีของ Honda มีเลขห้าตัว แต่ของรถรุ่นอื่นมันก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมเห็น Ford Ranger ไปดูในข้อมูลมันเออนี่เนี่ยครับเลขเนี่ยผมอยู่ดูในเกะนะครับนี่หกสามสองหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยครับมันมีเลขห้าตัว ของยี่ห้ออื่นก็เห็นมี มีแบบว่าอันนี้เรากดตามเลขไปเลยนะครับ กดตามเลขไปหมายถึงว่าเลขหกก็กดปุ่มหกไปเลย แต่ถ้าเป็น รถ เห็น Ford Ranger หรือว่าพวกอะไรเนี่ยเขาจะเป็นว่าสมมุติว่าเลขหกเราก็กดหกครั้ง กดปุ่มหนึ่งหกครั้ง อ่าเลขหลักที่สองก็กด ปุ่มที่สองอะไรประมาณนี้มันจะไล่หลักไปครับ แต่ของ Honda นี่กดตามเลขไปเลยครับ เลขหกก็กดปุ่มหก เลขหนึ่งก็กดปุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้ถ้าเลขศูนย์ก็กดปุ่มไหนล่ะ เออไม่รู้สิ ของผมไม่มีเลขศูนย์ไม่น่าจะไม่มีโค้ดเลขศูนย์นะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ ขอบคุณมากครับที่